มุ่งมั่น อดิศักดิ์เร้าแข้งกิเลนต้องเต็มที่กว่านี้ และเล่นเพื่อสโมสร อดิศักดิ์ ไกรษร กองหน้าเมืองทองยูไนเต็ด เผยเพื่อนร่วมทีมต้องทิ้งเรื่องราวที่ไม่ดีไว้ข้างหลัง
และมุ่งมั่น
แก้ไขพัฒนาตนเองเพื่อผลงานที่ดีขึ้น โดยหัวหอกวัย สามสิบเอ็ด ปีได้กล่าวว่า เกมที่ผ่านมาเป็นสิ่งที่ยากที่จะยอมรับแต่นักเตะทุกคนได้เรียนรู้และต้องก้าวผ่านมันไปให้ได้ฟุตบอลเราไม่สามารถย้อนไปแก้ไขผลการแข่งขันที่ผ่านมาได้
ใน
ทำได้เพียงกลับมาฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อทำผลงานให้ดีขึ้น ผมเชื่อว่าทุกคนยังสู้และมุ่งมั่น ถึงเวลารวมใจรวมแรงให้มากกว่าเดิม ลงไปเล่นให้สมเกียรติและศักดิ์ศรีของตาสโมสร สำหรับเกมถัดไป เมืองทองยูไนเต็ดจะออกไปเยือน บีจี ปทุมยูไนเต็ด ในวันเสาร์ที่ หนึ่ง ตุลาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที